ขอสมบัติเดือดๆได้ไหมเพื่อน ผมควรเล่นใบนี้จั่วหาสมบัติเลยใช่ไหม เพื่อความแบบ safe ที่สุดอะคือยังไงผมได้สมบัติแน่นอนอะ Let's go. Let's fucking go bro. Let's fucking go. ผมขอเรือกับเรดอสผมไม่ขออะไรเยอะ ผมขอเรือไล่แปดเดดเวย์แล้วก็เรดอสผมขอแค่นี้กล่อง กล่องเพื่อน รูเนชั่น รูเนชั่น เจ็ด แปดสิบเอ็ด รูเนชั่น ใกล้เคียงเพื่อน ใกล้เคียง ใกล้เคียงไอสัตว์แต่กู ไม่ โอเค กูไป กูไป คำเตือนนะครับ ก่อนจะเอาไปเล่นตามเนี่ย โปรดดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วคุณจะได้ข้อคิดและเคล็ดลับมากมายในการเล่น deck นี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เลยดูให้จบนะครับ เอาใหม่ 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 อ่า นี่ deck ช้าๆ deck ช้าๆ อย่างนี้ครับ ทุกคน มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้สิ สมบัติมาแล้วสิ สมบัติมาแล้วสิ สมบัติ turn ห้าแน่ๆ แน่นๆ แน่ๆ แน่นๆ
Packed 'em good.
อะบืบอะบืบไม่สน ไม่สน ไม่สน ขอสมบัติหน่อย อ่า ไม่มี ไม่มี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใบจั่วเยอะ ไม่เป็นไร ผมใบจั่วเยอะนะ
I'll buy us some time.
ผมใบจั่วเยอะ เดี๋ยวผมค่อย pick a card turn นี้ อ่า pick a card ตรงนี้ แน่นๆ แน่นๆ แล้วเธอหน้าจั่ว เธอหน้ามี Stress Testing บวกจั่วจั่วจั่วมากมาย
Deal me in. Soak it in.
ไม่สน ไม่สน ไม่ยิง ยังไม่ยิง ยังไม่สน ยังไม่สน ผมขอสมบัติแบบเดือดๆ นี่ไง นี่ไงครับ
This'll send 'em running.
Look at me bro. Look at me. I'm the Sea Master. I'm the master of my sea. Master of my sea. Master of my sea.
Where do you stand on cold shots? Have a mushroom. Have three.
I don't change fate, but I can see it.
อ่า มึงให้ดอกหนึ่งกูมาทำไมสองตัววะเพื่อน มึงเอาดอกหนึ่งมาทำไมสองตัว
I don't want to meet whatever woke you up. We play in build rules.
อื ม
Some
เหี้ยสงสัยทะเลผมขยะเยอะไปหน่อยวะ ทะเลผมขยะเยอะไปหน่อยวะทุกคน
They grow up so fast.
ขยะเยอะไปหน่อยอะดิ เออ
In the War Mother's name.
เออ เออ โอเคเราเราเราทำได้ เราทำได้เอาสิ เราทำได้เราจะมีสมบัติอีกชุดหนึ่ง one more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 
Nothing left when I'm done.
ตีไปเลยเพื่อน damage แบบตะมุตะมิ อุคริอุคริไม่สนใจ ผมไม่สน ผมเก็บผมเก็บการ์ดจั่วไปเล่นหลังไอ้นี่นะ เก็บการ์ดจั่วไปเล่นหลังสับสมบัติ
Got a surprise for 'em.
ตีไปเลยเพื่อนตะมุตะมิ เลือดกูเนี่ยตะมุตะมิ สัส เราแม่งก็ทอสแต่ตัวดีๆไอ้เหี้ยปลาสมบงสมบัติกูทอสทิ้งหมด
For silver I talk, for gold I listen.
อืม โอเคครับ ขออีกหนึ่งกล่อง ผมขอแค่หนึ่งกล่องเท่านั้น วันมอ ผมต้องเล่นต้องเล่นใบนี้เนาะต้องเล่น damage เพราะว่าเล่นใบนี้ mana mana จะไม่พอจะไม่พอเล่นสมบัติ กล่อง กล่อง กล่อง
My God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
Wait, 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 wait.
Everybody just calm down! No!
I'm the master of my sea. Master of my sea. ไอ้เหี้ยจริงจริงๆเล่นใบนี้ดีกว่าปะวะ จริงๆเล่นใบนี้ดีกว่าปะวะ ไอ้สัตว์เอ้ยทะเลเหี้ย กูไปดิ กูไปดิ เชื่อเล่นเล่นเล่นไวเสก unit น่าจะดีกว่าว่าเรามีโอกาสตีปิดได้เชื่อกูเลิกละกูเลิกเป็นสมบัติ player ละต่อไปนี้ถ้าผมเจอสมบัติกับเจออย่างอื่นเนี่ยผมเล่นอย่างอื่นก่อน ผมเล่นอย่างอื่นก่อนเล่นสมบัติแน่นอน ขอแบบดีๆอ่ะขอดีๆตาหนึ่งเพื่อน ขอดีๆตาหนึ่งนะ ขอแบบเข้มๆเลยหนึ่งตา คนนี้เบาคนนี้เบา คนนี้เบานะครับ ถ้าปกติเล่นเทสนาซัสเนี่ยต้องต้องนี่แล้ว ต้องขึ้น master ไปแล้วนะแต่อันนี้อยู่ diamond ถือถือว่าคนนี้เบา นี่ไงแล้วใบสับสมบัติมันมาทุกเกมผมบอกแล้ว มันคือโชคชะตา มันคือโชคชะตาที่เขาเลือกเราเอาไว้นะ เบาๆตรงนี้แน่นๆ นี่ไงเบาๆเบาๆ เบาๆครับ รุ่นเล็กรุ่นเล็ก เบาๆนะ เออเบาอยู่เบาอยู่ เบาอยู่ เอากูก็ผ่านสายดิเพื่อน โอ้โหกูผ่านสายอยู่แล้ว ไม่สน กูไม่สน ลองนี้แหละ ลองนี้แหละครับ หาสมบัติเลยแล้วกัน ผมหาสมบัติเลยแล้วกันเธอหน้าขอ top deck สมบัติแน่นๆ ขอ top สมบัติแบบแน่นๆครับ No โอเค โอเค เล่นเล่นนี่จั่วสมบัติเลยดีปะวะ ทำไมมันเหนื่อยจังเลยวะ ทำไมชีวิตคนเราต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วยวะ แค่จะ enjoy deck deck หนึ่งมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน อย่า deny กูเลย อย่า deny กูเลยนะ ไป โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ที่ทำให้ผมได้เล่น ขอบคุณพี่มากๆครับ
We love it when they run.
โอ้ my โอ้ my โอ้ my มันลาก มันลาก มันเค้น มันเน้น มันย้ำ ลากเค้นเน้นย้ำ
That's right. Run!
ไอ้ยา ต้องบล็อกละเราดีฟได้ไหมถามแค่นี้ ผมจั่วได้ตรงนี้สี่ เราขาดอีกสิบเอ็ด ต้องจั่วสี่แล้วจั่วเจติสันสองใบเราดีฟได้ คุณเชื่อใน คุณเชื่อในตัวผมไหม ผมจะสามารถจั่วเจติสันสองใบออกมาจากเด็กได้หรือไม่ ไม่เฮียกูไม่เชื่อในตัวเองด้วย กูไม่เชื่อในตัวเองด้วยเพื่อน แต่ว่า แต่ว่าถ้าเราไม่เล่น ถ้าเราไม่เล่น เราจะแพ้ เราไม่เล่นเราจะแพ้ จริงๆ บอร์ดเราจะหาย เราเตสจะอัพ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ความจริงอะ ความจริงนะนะ คุณไม่เชื่อมั่นในเด็กพี่แค่เล่นเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำพี่เลยเล่นพี่ต้องเล่นด้วยความเชื่อแล้วเนี่ยผมเล่นด้วยความเชื่อเมื่อกี้ผมจั่วด้วยความเชื่อความเชื่อผมเต็มร้อย ไม่งั้นผมเล่น play safe ไปแล้วถ้าผมไม่เชื่อนะ เมื่อกี้ผมเล่น play เชื่อมั่นเลย โอเค this is it this is the time เนี่ยเนี่ยคุณดู คุณดู ผมเล่นมาสี่ห้าตาสมบัติขึ้นทุกตาเว้ย สมบัติขึ้นทุกตา คุณดู ใบสับสมบัติเนี่ยขึ้นตลอด มันขาดแค่ มันขาดแค่นิดเดียว มันเหลือแค่จิ๊กซอว์เดียวเว้ย สู่ชัยชนะ เหลือแค่จิ๊กซอว์เดียวเท่านั้น ซึ่งตานี้แหละ ตานี้ผมจะเติมเต็มจิ๊กซอว์ตัวนั้น Watch me bro Watch me อือหือ อือหือ เราลงไปบล็อกปะ ไม่ ไม่ลงเนาะ ผมอยากเล่น อยากเล่นใบทอสหลังจาก หลังจากผมสับสมบัติเข้าไปแล้วเว้ย เพื่อเพิ่มโอกาสในการจั่วสมบัติของผมให้มันมากที่สุด ใช่ ใช่แล้วครับ no no โอเค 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 เด็กนี้เขาช้าครับ เด็กนี้เขาช้า ฉะนั้นเขาจะมีเวลาให้ผมได้เล่น เขาจะมีเวลาให้ผมได้เล่น ตรงนี้ ตรงนี้ผมจั่ว ผมจั่ว
Deal me in.
เพิ่มโอกาสในการสับสมบัติ ให้มันมากที่สุด
Soak it in.
วืบ อ่า เดี๋ยวเธอหน้าผมเจติซัน เจติซันบวกนู่นบวกนี่ ไม่ใช่เจติซัน เจติซันถูกแล้ว เจติซันบวกลัมเมด มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง โซสตอง เธอหน้า เธอหน้าห้าห้าสามตัวเพื่อน ห้าห้าสามตัว แล้วคุณจะหยุดผมยังไง จะหยุดผมยังไง มาแล้ว นี่แหละครับ นี่แหละครับทุกคน this is it this is it ละ bro ไม่รู้ไม่สน ก็ตีหมดปะ ก็ตีหมดอยู่แล้วให้มันเทรดไปตัวนึงอะ เทรดไป เราจะไม่ใช่ ฟรี แอล พี อีกต่อไป Turn หน้าเรา deep ได้ไหมวะ turn หน้าตรงนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปด ขาดอีกหนึ่งอ่ะขาดอีกหนึ่งถึงจะ deep แต่ turn หน้าเรา level up ที เอฟ ได้ไหม สองสามสี่ห้าหก turn หน้าเรา level up ที เอฟ ได้ แต่แม่งได้ elusive ไป ไม่ตายเนาะผมผมไม่ตาย ผม level up ที เอฟ เลยปะ level up ที เอฟ เลย
<laughs> I guess you can win them all.
We got this. We got this bro. วิกเตอร์มันก็แค่หก damage มันก็แค่หก damage ให้มันไปหก damage ตรงเนี้ย We deep deep
Eyes open. Tough swinging them big fists around, Vi.
โอเค
Stick around.
ทีเอฟกูตาย
I'll show you.
ทีเอฟกูตายเพื่อน แปด damage
I eat this!
เชี่ย am I okay ปะวะ Am I okay
Justice!
or am I dead
I'll be right back.
สมบัติเพื่อน สมบัติ คือมึงมึงห่วยมาหลายเกมละนะ มึงห่วยมาหลายเกมละ ถ้ามึงไม่ดีตอนนี้มันไม่มีตรงไหนให้มึงดีแล้วเว้ย จริงๆ ผมมีการ์ดในมืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผมเล่นการ์ดได้หนึ่งใบก่อน ผมเล่นได้หนึ่งใบเพื่อเพิ่มแบบ เพิ่มเพิ่มการ์ดในมือให้มันมากที่สุด ใช่ ผมจะได้สมบัติห้าใบเต็ม เพราะฉะนั้นผมจะจิ้มหน้าแม่ง ไม่ไม่ไม่หรือว่าจิ้มวิกเตอร์ จิ้มวิกเตอร์ไว้ ผมจิ้มวิกเตอร์ไว้แล้วผมก็เปิดสมบัติ ห้าใบนี้ ห้าใบนี้จะมาพลิกเกม พลิกโฉมประวัติศาสตร์ พลิกโฉมประวัติศาสตร์ อืม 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 ได้อยู่นะ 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 เราเราตีปิด turn นี้ได้นะ เราตีปิด turn นี้ได้นะ
Oh yeah, that's a pretty sparkle fly.
ว้า ได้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  มั่นใจเราทำได้ มั่นใจเราทำได้ เชื่อให้กูจะลอง กูจะลอง
The soul wears away like grains of sand.
ผมควร ผมควรลากแบบ safe safe เลยปะ ผมว่าผมควรลากแบบ safe safe เว้ยมันมีโอกาสแบบเพลมีโอกาส มีโอกาสยิง save วิกเตอร์ผมลาก safe เลยนะ มึงจะมีทุกอย่างไม่ได้เหรอเพื่อน รีบใส่เกาะเออเชี่ยหน้าใส่เกาะห้าสามอ่ะ
Vi stands for vicious.
เออ สวัสดีคุณธนกรครับ ไม่อยากเล่นแล้ว